โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับนี่ก็อยู่ในช่อง
ที่เกมเมอร์ซีเฮดครับ
ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่นกับน้องนะครับ ตามที่สัญญาเอาไว้นะ อันนี้จริงๆเป็น คลิป มันเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ หัวร้อนมากเลยคลิปเมื่อกี้ พื้นที่เต็มทุกคน ผมลบ ROV กับ Speed Drift ไปแล้ว <sighs> ทำใจ โทรศัพท์ไม่ดีก็ต้องทำใจไว้ทุกคน ผมไปสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ตานี้เล่นยาวๆ สกายไม่ต้องกลัวพื้นที่เต็ม ถ้ามันเต็มรอบนี้ก็ลงขยะไปซะ ไม่โทรศัพท์นี่แหละ ลงขยะ Free Fire ไม่ได้ผิดอะไร โทรศัพท์พี่เนี่ยแหละ ลงขยะไป แล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาทำคลิปโดยเฉพาะเลย ห้ามตั้งบังเกอร์ เอ้ยตั้งป้อมปืน อย่าพึ่ง โอเคเริ่ม แพ้แล้ว เรียบร้อยบัก เอาสกายยิงพี่ได้เลย เลือดเหลือ40 49แล้ว ตอนนี้ตาย มา อัดยาวๆไปเลย ไปกระโดดทำอะไรตรงนั้น คลิปนี้เราอัดยาวๆไปเลยสกาย แบบจะนอนเล่นตอนอัดคลิปก็นอนเล่นได้เลย หูฟังจะบักก็บักไป มา อยู่ไหน อยู่นี่เองเหรอ หัว1 เมตร หัว1 เมตร อยู่นี่เองเหรอ อยู่นี่เองเหรอ
มันถือไปมันถือไป ลงก่อนเหรอ
เอาตัวรัวๆ
รอก่อนแป๊บนึง
มาดิมาดิโผล่หัวดิ โผล่หัวดิโผล่หัวดิโผล่หัวดิ
ยาน้องหมดด่วนเป็นสายสุดแจกขอยา แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ยาแท้ ไป โต น้องสวยแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีตังค์ซื้อปืนใหญ่น้องซื้อได้แต่ปืนเล็ก
ซื้อน้องจะเอาปืนอะไร
ตอกหวัง
แล้วก็ได้แค่2 ควงมานี่ มาค่ะพี่อาสกายนี่ เอา มา ถอยเดี๋ยวพี่ยิงตัวเองให้พี่เลือดน้อย น้องจะได้เวลา1-1น้องจะได้เปรียบกว่าพี่ หุย มาเริ่ม มันจะได้แบบดูสูสีกันหน่อย ตอนนี้แพ้แน่ เอื้อ
ไม่ได้มาไม่ได้น้องเหรอพี่ดังเหรอ
เดี๋ยวพี่จะทำให้เลือดพี่น้อยไปเรื่อยๆเลยโอเค น้องจะได้แบบมันจะได้แบบดูสูสีใช่ไหม มันแบบพี่เลือดเยอะกว่ามันไม่โอเค <coughs> แล้วพี่ค่อยเอาจริงทีเดียวเลย พอดีดูหนังมากไปหรือเปล่าไม่รู้ อ่อนให้น้องก่อนเฮ้ยสกายอย่ายิงตัวเองอย่ายิงตัวเอง มาน้องมา
น้องยิงผู้ไม้ หัวไม้ พี่กัน
มา มา
ไม่กันยิงเลือดตัวเองนะ
เลือดตัวเองน้อยแล้ว ตอนนี้เลือด135เอ้ย โอ้เต็มหัวเลยได้ พี่จะอ่อนให้น้อง6 ตาจากนั้นคอยดูเศษซากน้องได้เลย
นี่พี่การเงินน้องคนที่กับ6 9 6 6,000 9 6ตา 6,000กับ6ตา
เดี๋ยวซื้อไอวอลไป2 อันให้น้องสะสมไอวอลเอาไว้เยอะๆ เวลาเก็บพี่จะได้กดได้มันๆเลย เดี๋ยวดูเอาแล้วกันดูปิงเอาแล้วกัน
นี่เขียนแหละเขียนว่า ต้องคิดก่อน
หูเลือดเหลือ46
อยู่ไหนอยู่ข้างนอกไหนอยู่ข้างใน
อยู่นี่ไง อยู่ข้างนอกครับ คุณก็หาเองดีผมอุตส่าห์อ่อน เอาเลือดอ่อนให้คนแล้วนะ ปักไว้ ปัก เอื้อดอกเดียวจบเกม ตอนนี้ก็จะแบบรีบๆหน่อยนะทุกคน
กินมาเต้นแล้วแกถ้ามันตกกัน
EP หน้าเอาแบบนี้ไหม EP หน้าแบบนี้ไหมEP หน้าน่าจะมีคลิป EP หน้านะบัตรผมเหลืออีกถ้า EP หน้าไม่ได้ลงแสดงว่าโทรศัพท์ผมพังหรือพื้นที่เต็มนี่แหละทุกคนมี2อย่างนะให้ทุกคนจำเอาไว้
เดี๋ยวพี่กันเลย
โทรศัพท์ผมบ่นอยู่แบบนี้แหละแทบไม่มีวันไหนที่ไม่ได้บ่นเรื่องโทรศัพท์
เดี๋ยวก่อนพี่กันฟังน้องก่อน
ว่าไง
ถ้าเกิดบัตรต้องเข้าประแจอีกอันนึง
โอ้ถ้าบัตรสร้างห้องมันแจกอีกโอ้โคตรดีใจอะ
ก็ไม่รู้
เพราะว่าเดือนเนี้ยคลิปมันเสียเพราะบัตรสร้างเอ้ยบัตรสร้างห้องมันเสียเพราะคลิปเนี่ย ไปทั้งหมด2ใบแล้ว ถ้ามันเสีย3ใบนะมีเรื่องแน่ vivo คอยดู มาเอ้ยอย่าเพิ่งสกายเอาเลือดให้น้อยกว่านี้ไม่อู้45 no please do โอเค คอยดูตาถัดไปนะว่าผมจะแพ้ ขำแห้งเลยเรา เพราะว่าเรามาอ่อนให้น้องก่อนใช่ไหมแล้วก็แบบค่อยเอาจริงอะครับแบบเห็นในต่างชาติเขาทำกันเยอะแต่ไม่ใช่ว่าอ่อนให้น้องแล้วตาสุดท้ายแล้วน้องชนะนะหากลิ้งบอกเลย หนึ่ง มามุมเดิมสกายลานโล่งเหมือนเดิม มาลานโล่งเลยครับพี่น้องอุ้ย กดไม่โดน อะไรอะไรจะยิงอะไรผมคุณยิงผมไม่โดนหรอก อย่ามั่วให้เยอะคุณอ่ะอู้ โอ้เชิดเลยเลือดเหลือ93
ผมบอกสีเราแตกเลย
โอ้โห มาที่เหลือเจ้าคอยดูนะอิ่มแน่รับประกันทุกคน ทุกคนดูตาที่เหลือเอาไว้ให้เต็มลูกตา ทุกคนจงดูเอาไว้ให้เต็มลูกตาไอ้พวกตาที่เหลือ ผมจะเอาจริงให้หมดให้เรียบเลย
จริงหรือเปล่า
ป้อมปืนขยันตั้งนักใช่ไหมได้เดี๋ยวรู้
นี่ตาป๊อปปืน
ไม่เหลือตาแรกตั้งครับ มา รู้เรื่องแน่ เป็นไงเจ็บเจ็บ ถึงโทรศัพท์ผมจะไม่ค่อยดีแต่ผมก็สู้ครับ มาดิ
มันไม่ชนะตรงที่เราไม่ได้ซื้อพวกขาบินมานี่แหละ
พี่ก็ไม่ซื้อ เห็นพี่ซื้อหรือไง
เราอยากได้ เดี๋ยวได้ไปโชว์บินยา
บินเพื่อ
ถ้าจะตายดีกว่า
โอ้ยิงน้องไม่ทันก็เราก็ได้มาทั้งหมด2แต้มเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะเล่นบัตรอันนี้กันอีกนะครับ แต่ผม เอารองเท้าบินไหมเดี๋ยวพี่ซื้อสำรองไว้ให้ โอเคเผื่อว่ารองเท้าบินน้องหมดพี่ได้ เอาของพี่ให้น้องโอเค
ไม่ได้เก็บไว้ในตัวก่อนเพราะ
ใช่ใช่ใช่เก็บไว้ในตัวนี่แหละ
พี่การดูน้องก่อนเดี๋ยวน้องจะเพิ่งยิงพี่การจะเพิ่งยิงเนี่ย
ทำไม
น้องเสียงที่จะไปน้องจะพันจะโชว์อากาศดู
เฮ้ยลงมาข้างล่างดีมองไม่เห็น เฮ้ย ยังรอเหมือนแบบพนมมือแล้วก็แบบ
พี่การดูนะ
มาเริ่ม หนึ่ง นับ1 ถึง 3นะแล้วเริ่มเลย1 2 3มาทุกคนสู้สุดแรง จะกระตุกจะเป็นไรก็เป็นมาเลยตอนนี้ ผมไม่สนละ ขอแค่ผมไม่แพ้ก็พอ
เออ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ตาย ฮะ
โอ้โห
คอยดูเหอะไม่ได้ชนะหรอกน้องอ่ะ พี่จะเอา
อุ้ย แพ้นี่แหละ
ไม่เกี่ยวสงครามไม่เอ้ย
สงครามเมตตา
แล้วแต่ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
น้องวิ่งด้วย
มาแล้วเรามาดูกันว่าใครจะชนะ คือแบบ
แต่ว่าเขาไปขึ้นไปดูภูเขาก่อนแป๊บนึง
อ๋อโอเคโอเค อ๋อขึ้นไปดูภูเขา
ไป
ออกไม่ได้
ไม่ยากมากก็หินด้วย
มีวง เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะเอาด่านนี้เหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าบัตรสร้างห้องสีเหลืองอะที่เขาแจกอะมันเสียไปกับคลิปแล้ว เอายัง
เอา
เริ่ม เห็นคือยิงเลยนะไม่มีข้ออ้างมาแบบเดี๋ยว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  no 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 no
อัมเบยเคอัมเบ
จะวิ่งไปไหนหรอ
อัมเบยเคเอา
อ่ะเดี๋ยวยิงทิ้งให้ อะไร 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 ฮะ ถือซองเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ถือซองเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ฮะ ถือซองเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ติดหัว เอา อีโอยละสิ
ไหนอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะ เจ๊ อันน่ะเอ้ย
หัว
เฮ้ย
ปักเสือ เต็มเต็มหัว
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนชอบอะไรชอบอะไรใช้ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ได้จ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย